สุขภาพดีมีสุขกับสวพ FM91 สนับสนุนช่วงโดยเวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคยสามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยนสามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
สุขภาพดีมีสุขวันนี้นะคะ เราจะไปคุยกับคุณหมอค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรเดียเขาเรียกว่าการเตรียมความพร้อม กรณีที่ถ้าเกิดว่ามีภัยพิบัตินะฮะวันนี้เราพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงภัทรานิษฐ์ ภัทรพรเจริญนะคะ คุณหมอรักษาการผู้อำนวยการศูนย์แพทย์ภัยพิบัติและฉุกเฉินเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ค่ะ สวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลัดดาวัลย์
ค่ะ คุณหมอขาวันนี้คุณหมอจะให้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ ภัยพิบัติกับการมีชีวิตรอด 72 ชั่วโมง
ค่ะ
ค่ะทำไมต้อง 72 ชั่วโมงด้วยคะคุณหมอ
ค่ะก็ 72 ชั่วโมงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่วิกฤตหรือเกิดเหตุคือภัยพิบัติอะค่ะส่วนใหญ่เราจะนึกถึงว่ามันจะเป็นสาเหตุจากปัจจุบันที่เราเห็นเนาะก็มีน้ำท่วมหรือไฟไหม้ซึ่งช่วงเวลาวิกฤตอะค่ะมันจะเป็นช่วงแรกเลยเพราะมันตู้มมาหาเราเลยถูกไหมคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะมีทั้งไฟฟ้าน้ำประปาหรือการสื่อสารที่ถูกตัดขาด ก่อนที่เราจะได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานภาครัฐซึ่งไม่อาจจะ มีการสั่งการแล้วแต่ยังไม่สามารถเคลื่อนตัวมาถึงจุดที่เราอยู่อาศัยได้ทันท่วงทีก็เลยคิดว่าใน
ค่ะ
72 ชั่วโมงเนี้ยเป็นช่วงวิกฤตที่เราควรจะต้องดูแลตัวเองและครอบครัวให้ปลอดภัยก่อนที่จะได้รับความช่วยเหลือจากภายนอกค่ะ
72 ชั่วโมงก็เท่ากับ3 วันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องเตรียมพร้อมก่อน3 วันหลังจากนั้นก็เข้าใจว่าหน่วยงานต่างๆก็น่าจะมาถึง
ใช่ใช่
การเตรียมความพร้อมในบ้านเราเนี่ยควรเตรียมรับมือยังไงบ้างอะคะคุณหมอ
ค่ะพี่ปุ้มปกติเนี่ยคนที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละชุมชนนะคะเขาก็จะ
ค่ะ
รู้ตัวอยู่แล้วว่าเขามีพื้นที่เขาหรือบ้านเขาเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเจอเหตุภัยพิบัติอะไรบ้างเข้ามาในบ้านยกตัวอย่างเช่นภาคเหนือหรือจังหวัดภาคใต้บางจังหวัดเนี่ยก็จะโดนน้ำท่วมทุกปีหรือภาคกลางเนาะปีแต่ละปีบางทีเขารู้ด้วยว่าจะเกิดเดือนไหนนะคะเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่สำคัญก็คือเขาจะต้องรู้ความเสี่ยงของตัวเองว่าเขามีความเสี่ยงที่บ้านเขาหรือที่พักอาศัยเนี่ยจะโดนเหตุภัยพิบัติอะไรบ้างนอกเหนือจากเหตุทำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะก็จะมีเช่นในเมืองหรือโซนที่ใกล้ส่วนราชการหรืออย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเคยมีประสบการณ์การเกิดเหตุภัยพิบัติจากมนุษย์เช่นการประท้วง
อ่าค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม
หรืออะไรต่างๆเนาะก็เขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขามีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงเหล่านี้พอเขารู้ความเสี่ยงเขาอะค่ะเขาก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้เรียกว่าเป็นชุดเอาตัวรอดเอาไว้กับตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
72 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะล่าสุดก็มีแผ่นดินไหวด้วยใช่ไหมคะที่
ใช่ใช่
หลายคนก็แบบว่าเริ่มที่จะเตรียมตัวในเรื่องนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะคราวนี้ในการเตรียมตัวค่ะคุณหมอมันก็จะมีเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้จำเป็นเอกสารต่างๆนานา มันเยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะก็จริงๆมันจะมีหลักๆที่แนะนำว่าต้องมีแน่ๆอยู่
ค่ะ
มัน ประมาณเกือบ20รายการ <laughs> ดูเยอะเหมือนกันนะคะแต่ว่า
อืมเยอะๆค่ะ
ประมาณเกือบ20รายการค่ะแต่ว่ารายการหลักๆก็จะที่เป็นเกี่ยวกับการเอาตัวรอดประมาณ10รายการเป็นอุปโภคบริโภคแล้วก็จะเป็นยาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยปลอดภัยจากการบาดเจ็บเผื่อว่ามีโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บจากเหตุภัยพิบัติเหล่านั้นก็จะได้ดูแลตัวเองเบื้องต้นได้อีกประมาณ10รายการค่ะ
ค่ะ อืม 10รายการมีอะไรบ้าง
เลยรวมเป็นเกือบ 20
อ่า
ค่ะ ก็ถ้าสำหรับตัวเองเลยนะคะและครอบครัวด้วยเนี่ยอย่างแรกที่สำคัญที่สุดคือการ identify ตัวตนของเราเพราะฉะนั้นเราต้องมีบัตรประชาชนเนื่องจากสมัยนี้ค่ะพี่ปุ้มบัตรประชาชนเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะทางส่วนราชการต่างๆเขาเอาไปเสียบแล้วเขาจะรู้ประวัติ
อ่า ค่ะ
ที่อยู่ ประวัติถ้าโรงพยาบาลสามารถเข้า Health Record หรือว่าการบันทึกข้อมูลสุขภาพได้เนี่ยก็จะรู้เลยว่าท่านต้องได้รับยาอะไรต่อเนื่องบ้างค่ะเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
เราควรพกบัตรประชาชนไว้นะคะ
ค่ะ
อันที่หลังจากบัตรประชาชนเนี่ยจะเป็นเรื่องของการมีชีวิตอยู่และน้ำเป็นสิ่งสำคัญค่ะปกติแต่ละคนเนี่ยควรจะมีน้ำอย่างน้อย2ลิตรต่อวันเนาะแต่ว่าในกระเป๋าฉุกเฉินเนี่ยก็แนะนำว่าสักขวดเล็กสักขวด600ซีซีพอไหวค่ะในช่วงต้น
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นหน้ากากอนามัย
ค่ะ
นะคะยากันยุง
หน้ากากอนามัยไว้เพื่อ
แล้วก็ไฟฉาย หน้ากากอนามัยเนี่ยมีไว้เผื่อว่าในช่วงแรกที่เกิดเหตุอะค่ะมันมีเหตุที่มีควัน
อ๋อ
หรือมีเหตุโรคติดเชื้อเพื่อนข้างๆที่ถูกบังคับว่าจะต้องอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
เราก็ต้องใส่เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นโรคซ้ำเพราะถ้าติดอยู่คนเดียวโดนตัดน้ำตัดไฟหรือติดอยู่กันในครอบครัวแล้วทุกคนป่วยหมดนะคะก็จะลำบากไม่มีใครดูแลก็ควรจะมีหน้ากากอนามัยไว้ด้วย
ค่ะ แล้วยากันยุง
แล้วก็ยากันยุงสำคัญมากเพราะว่าเวลาคนรวมตัวกันหมู่มากยิ่งไม่มีไฟหรือว่ายิ่งเหตุน้ำท่วมนะคะก็มีโอกาสที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง
ค่ะ
แล้วเราก็จะเป็นติดเชื้อโรคไข้เลือดออกไข้มาลาเรียอะไรที่ตามมากับน้ำได้ค่ะ
ค่ะ อืมแล้วก็ไฟฉายคุณหมอพูดถึงไฟฉาย
ไฟฉายก็สำคัญมากเพราะว่ามันมีโอกาสที่โดนตัดน้ำตัดไฟใช่ไหมคะก็มีผลต่อการอยู่รอดเราจะได้หาสิ่งต่างๆได้หลังพระอาทิตย์ตกดินค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนอกจากนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของนกหวีดค่ะ
อ๋อนกหวีดอ๋อ
นกหวีดเนี่ย ใช่เอาไว้คือเวลาเราตะโกนเราก็เหนื่อยเนาะเราจะบอกว่าเราอยู่ตรงนี้เราขอความช่วยเหลือเนี่ยถ้าทั้งน้ำท่วมไฟไหม้แผ่นดินไหวตึกถล่มถ้าเรามีนกหวีดเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
กู้ภัยเขาจะหาเราได้เร็วขึ้นค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ใช่แล้วก็จะไปในส่วนของการดูสุขอนามัยก็จะเป็นกระดาษทิชชู่คุณผู้หญิงก็ควรเตรียมผ้าอนามัยเผื่อฉุกเฉินเนาะแล้วก็จะมีผ้าเปียกทิชชู่เปียก
อืม ค่ะ
สำลีค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ในการดำรงชีพเครื่องอุปโภคบริโภคที่ควรมีค่ะ
ค่ะสมมุตินะคะสมมุติว่าไม่ได้เตรียมแล้วมันไม่ทันจริงๆเนี่ย ให้คว้าอย่างหนึ่งเนี่ยสำคัญที่สุดเลยเนี่ยน่าจะเป็นอะไรคะ
ค่ะ บัตรประชาชน
<laughs>
ไม่หรอกก็จริงๆที่จริงๆคว้าอย่างหนึ่งคือวันนี้เรามาคุยกันว่าเราจะเตรียมอะไรถูกไหมคะพี่ปุ้ม
ค่ะอาฮะๆ
ถ้าคว้าอย่างหนึ่งคือคว้ากระเป๋าที่เราเตรียมนี่แหละค่ะ
อ๋อ <laughs>
แต่ว่า
เออ
ถ้าต้องคว้าจริงๆโดยที่ยังไม่มีกระเป๋าเหรอคะ
ค่ะ อะไรดี
ถ้าเราต้องหนีออกมาจากตึกเนี่ย ก็ อาจจะน้ำเปล่าแล้วกันค่ะถ้าเป็นตึกถล่มก็ควรเป็นน้ำเปล่าเนาะ
น้ำเปล่า อา
แต่ถ้าเป็นน้ำท่วมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเหตุที่เคลื่อนค่อนข้างช้าแล้วน่าจะหยิบได้หลายอย่างค่ะ
ค่ะ
ก็แนะนำให้เอาทั้งของทั้งกระเป๋านี่แหละค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นอย่างเดียวที่คุณจะหยิบออกมาได้คือคว้ากระเป๋า <laughs> กระเป๋าที่เตรียมเอาไว้
ใช่แล้วค่ะ เรามีเซสชั่นนี้เพื่อให้ทุกคนเตรียมกระเป๋าไว้ก่อนค่ะ
อา คุณหมอแต่
ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะพี่ปุ้ม
ค่ะอาค่ะมีอะไรอีกคะ
มียาเพิ่มค่ะ
อ๋ออาๆ ค่ะ
ยาเนี่ยสำคัญตรงที่ถ้าคนมีโรคประจำตัวค่ะจะต้องเตรียมยาโรคประจำตัวของตัวเองเพราะบางท่านเนี่ยจะใช้ยาพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นซึ่งยาแต่ละตัวปกติมันไม่ได้ทานครั้งเดียวแล้วมันออกฤทธิ์เลยมันต้องสะสมกันหลายอย่างค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยแนะนำว่าต้องเตรียมยาโรคประจำตัวตัวเองด้วยอย่างน้อย 72 ชั่วโมงแล้วก็
อืม
ยาอื่นๆที่เป็นยาสามัญค่ะพวกยาแก้ปวดลดไข้พาราเนาะแล้วก็น้ำเกลือแร่เพราะว่าจริงๆช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาค่ะมีอุบัติการณ์ของท้องเสียเยอะมากเพราะว่า
ค่ะ อืม อ๋อเชื้อโรคอีก
ข้าวใช่ไหมใช่บ้านเราอากาศร้อนเวลาเราจะเอาข้าวไปให้ที
อืม
ก็คือข้าวทำเสร็จ 8 โมงเช้ากว่าจะไปถึงมือคนที่อยู่ที่บ้าน 11 โมงเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็จะเน่าเสียเป็นมีโอกาสท้องเสียได้แล้วก็อุปกรณ์ทำแผลต่างๆค่ะสำลีเซ็ตน้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือ20รายการที่คุณหมอบอกแต่อันนี้ก็คือเบื้องต้นที่แบบว่าเราจะแบบว่าสามารถเตรียมได้นะคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะพี่ปุ้มเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ 20รายการนี้ค่ะจะต้องเช็คทุก6เดือนด้วยว่ามันหมดอายุ
ค่ะ อ๋อเอ๊ะแล้วอย่างอาหารกระป๋องอะไรเงี้ย
ไฟฉายยังติดไหม
อาหารกระป๋องอะไรเนี่ยจำเป็นไหมคะ
ใช่ คือจริงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสามารถเตรียมได้เพราะเดี๋ยวนี้จะมีบางยี่ห้อที่เขาทำเป็นซองอะค่ะ
อา
หรือเป็นกระป๋อง
ค่ะ
ก็จะเป็นอาหารแห้ง เตรียมสำหรับตัวเองซะหน่อย
ค่ะ
ใน3วัน72ชั่วโมงเนี่ยค่ะเพื่อประทังชีพ ได้ค่ะ
อาหารแห้งที่เปิดมาปุ๊บเนี่ยทานได้เลยไม่ต้องไปต้มน้ำอีกอะไรอีกอันนี้ไม่ต้อง
แนะนำให้ ทานได้เลย ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆเล่าเพิ่มค่ะขออนุญาตเล่าเพิ่มค่ะปุ้ม
ค่ะได้เลยค่ะ
คือประเทศไทยเราอะค่ะเพิ่งจะมีแผ่นดินไหวหนึ่งรอบ
อืม
ทีเนี้ย ถ้าเราไปดูในโซนยุโรปที่เขามีทั้งสงครามอย่างประเทศฟินแลนด์นะคะเขาเพิ่ง
ค่ะ
เป็นเอกเทศจากสงครามของรัสเซียการรุกรานของรัสเซียไม่กี่ปีประมาณหลัก10 ปีเองค่ะ
ค่ะ
เขาทุกบ้านที่อยู่ในโซนเขตชายแดนของรัสเซียค่ะ
อืม
ของฟินแลนด์รัสเซียเขาจะมีกระเป๋าฉุกเฉิน3วันค่ะไว้ทุกบ้านก็เช็คชั่วโมงเหมือนเป็น
อ๋อ
เป็นข้อแนะนำที่เป็นหลักการเลยของรัฐบาลว่าทุกบ้านต้องมีให้สำหรับทุกคนในบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ อืมต้องเช็คทุก6 เดือนเพื่อที่ว่า
ค่ะ
อย่างไฟฉายเนี่ยยังใช้ได้ไหม
ยังใช้การได้ ใช่ค่ะไฟฉายเสื่อมหรือยังอาจจะมีน้ำไหล่ย้อยอุตส่าห์เตรียมไว้สรุปใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย
ใช ยาจะหมดอายุไหมหรือว่าอาหารแห้งเนี่ยมันจะหมดอายุหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมตรงตัวคราวนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่าสมมติว่าเรามี3คนเนี่ยมันก็ควรจะมีกระเป๋า3ใบถูกไหมคะ
ใช่หรือว่าเราจะใบเดียวแล้วรวมกัน
อา
ก็ได้เหมือนกันค่ะคือมันเป็นการเตรียมพร้อมวางแผนไว้ล่วงหน้าเราก็บอกเลยว่าถ้ากระเป๋าไซส์นี้เนี่ยใช้ให้ใครถือ
อืม นั่นน่ะสิ
อาจจะลูกชายใช่ไหมเพราะว่าถ้ามีน้ำ3 ขวดคุณแม่อาจจะเริ่มยกไม่ไหวละอะไร
ค่ะ
ก็วางแผนไว้เลยต้องวางแผนทั้งของแล้วก็คนที่จะไปหยิบกระเป๋าด้วย
ต้องรู้กันนะว่าเนี่ยของเนี่ยอยู่ตรงไหน
อยู่ที่ไหนใช่ ใช่ค่ะ
อยู่ต้องให้อยู่ในจุดที่แบบว่าทุกคนเนี่ยรู้แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถคว้าได้อย่างรวดเร็วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหมอแล้วก็นี่การเตรียมตัวเนี่ยบางคนก็อาจจะอยู่กับผู้สูงอายุบางคนก็จะอยู่กับเด็กเล็กบางคนก็จะมีผู้ป่วยติดเตียงอะไรเงี้ยการเตรียมตัวนี่จะเหมือนกันไหมคะ
ค่ะ จริงๆเตรียมตัวเหมือนกันเพราะเราแนะนำให้เตรียมส่วนที่จะต่างก็จะมีเรื่องของ ยาโรคประจำตัวเป็นหลักค่ะแล้วก็ถ้าเขาผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยติดเตียงอาจจะมีแผลกดทับอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกเซตทำแผลอะไรที่พิเศษที่เขาต้องใช้ทุกวันนะคะก็แนะนำใส่กระเป๋าฉุกเฉินไว้เลยค่ะแต่ว่าเรื่องการเตรียมตัวในกระเป๋าเนี่ยต่างแค่เรื่องยากับพวกเซตทำแผลแต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่อาจจะต่างคือเรื่องของการอพยพ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าต้องอพยพเร็วอะค่ะเรามักจะใช้หลักการเหมือนตอนแผ่นดินไหวอะค่ะเราจะใช้หลักการใช้ทรัพยากรให้ช่วยคนให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ติดเตียงอาจจะต้องรอให้ทรัพยากรเราพร้อมแล้วถึงจะเข้าไปเอาออกมา
อืมค่ะ อ๋อ อืมๆ
ส่วนคนอื่นที่วิ่งได้เนี่ยแนะนำให้วิ่งก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเหตุที่ค่อยๆมาอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ย
อืม
ก็อาจจะอยู่ด้วยกันเฝ้าไปก่อนได้เพราะว่า
อืม
72 ชั่วโมงแล้วก็คาดหวังว่าน่าจะมีความช่วยเหลือเข้ามาถึงจะได้ออกไปพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอุ๊ยแต่ภัยบางอย่างมันมาก็เร็วเกินจนคว้ากระเป๋าไม่ทันเหมือนกันนะคุณหมอ
เฉิน ใช่ใช่
<chuckles> ใช่ไหมพี่ปุ้ม
ใช่
พี่ปุ้มเพิ่งเห็นภาพที่อินเดียแล้วไม่แน่ใจที่แบบว่าเป็นน้ำป่าทั้งโคลนทั้งต้นไม้นี่มัน
ใช่ ใช่มานะคะ
พืบมาแบบเร็วมาก
ใช่เหมือนทางภาคเหนือที่เชียงรายช่วงปลาย
อา ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันเร็วจนเราคว้ากระเป๋าไม่ทันเลยทีเดียวก็มีบ้างเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า คุณหมอแล้วกรณีที่แบบว่าไฟฟ้าก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีมือถือก็แบบใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย เราจะมีวิธีสื่อสารกันได้ยังไงไหมคะ
ค่ะ เป็นสื่อสารขอความช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช้นกหวีดก่อนเลย
สื่อสารกับคนข้างนอกอะไรเงี้ยอ๋อนกหวีดอ๋อ
ใช่ใช่ 72 ชั่วโมงเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ทางการส่วนภาครัฐเนี่ยเขาจะต้องรู้อยู่ละว่าถ้าสมมติท่วมชุมชนเนาะมันก็ค่อนข้างใหญ่เห็นชัดเป็น
ค่ะ
obvious cause ไม่ได้แบบอยู่ในบ้านที่ไม่มีใครเห็นต้องเปิดประตูเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
มันเป็นสาเหตุที่ชัดเจนภาครัฐก็จะถูก
อ่า
notify แล้วเขากำลังเตรียมความช่วยเหลือเพื่อลงไปอยู่ ค่ะยังเนี่ยสิ่งที่เราควรจะดูตัวเองเนี่ยก็คือเราควรจะทำให้เราเนี่ยพร้อมที่จะดูแลตัวเองได้และร้องขอความช่วยเหลือได้เวลาที่เขาเข้ามาใกล้เพราะฉะนั้นใช้นกหวีดได้ค่ะ
อืม ค่ะ โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ปุ้มก็เพิ่งรู้นะว่านกหวีดเนี่ยสำคัญมากเลยเนาะต้องมีทุกบ้านเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่า ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างเหตุปะทะกันที่ชายแดนอย่าใช้นกหวีดกับไฟฉายนะคะ
อ๋อไม่ได้นะเออเดี๋ยวเขาจะรู้เป้าเขาจะรู้เป้าใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ปลอดภัยใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะใช่
อ่าเอาไว้ติดตัวพอนะคะคุณหมอแล้วถ้าเกิดว่าอะถ้าเกิดว่าภัยพิบัติเกิดกลางวันเนี่ยเราก็ยังพอมีสติถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดกลางคืนเนี่ยโอ้ยตื่นมางัวเงียเลยอย่างเงี้ยอุปกรณ์แสงสว่างเนี่ยอ่ะเราควรจะเตรียมแบบไหนที่จะปลอดภัยคะนอกจากไฟฉายแล้วนี่มีอย่างอื่นอีกไหมคะ
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม มือถือ
อ่ามือถือ
วางข้างหมอน
อ่าอ่าอ่า
น่าจะใช้ได้ใช่ไหมคะวางข้าง
ค่ะ
อย่างอื่นเหรอคะ
อือฮึ พอจะแทนได้ไหมไฟฉายเกิดอุ้ยคว้าไม่ทันอะไรเงี้ยมันมาตอนกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นมือถืออย่างเดียวเลยค่ะอยู่ที่หัวเตียงใช่ที่พอจะช่วยได้ค่ะ
อืม อืมคราวนี้เนี่ยคนที่อยู่บนคอนโดสูงกับอยู่บ้านธรรมดาเนี่ยการเตรียมตัวเนี่ยต่างกันไหมคะ
คอนโดสูงกับบ้านธรรมดานะคะก็จะขึ้นกับเหตุที่เป็นถ้าเกิดเป็นไฟไหม้ก็เหมือนกันนะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นน้ำจริงๆไฟไหม้น้ำท่วมน่าจะเหมือนกันหมดเลยนะคะ
ค่ะ
แผ่นดินไหว เหมือนกันค่ะวิ่งมากระเป๋าก็เหมือนกัน
อืม
ใช่ทุกอย่างทุกอย่างเหมือนกันแล้วก็แต่ที่สำคัญคนที่อยู่ในตึกสูงเนี่ยห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดนะคะไม่ว่าจะใดก็ตาม
อ๋อใช่ อืม
ค่ะให้บันได
อืมโหห้ามใช้ลิฟต์นะแล้วถ้าเกิดว่าเผอิญไอ้ภัยพิบัติเนี่ยมันอยู่ตรงจุดบันไดหนีไฟเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ย เราจะไปทางไหนอ่ะ
ใช่ใช่พี่ปุ้มพูดมีเหตุผลคือปกติตึกหนึ่งเนี่ยเขาจะแนะนำให้มีบันไดสองทาง
อ่าฮะค่ะ
นี่คือเรื่องจริง
ค่ะ
เออแต่ว่าการดีไซน์ของตึกอะค่ะที่เป็นแนวทางปฏิบัติที่เขาแนะนำเขาจะให้ไว้เป็นห่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิด
ค่ะ
ไฟไหม้ทั้งสองทางค่อน
พร้อมกันอาจจะยากนิดนึง
ข้างน้อยแต่
อืมอืม
เราก็จะมีเช่นว่ามันอาจจะไม่ได้ไหม้ทั้งสองทางแต่มันถูกปิดกั้นทั้งสองทางเนี่ยก็คงต้องรอความช่วยเหลือจริงๆอะค่ะ
อืมถ้าไฟไหม้เออถ้าไฟไหม้มันก็ยังรอความช่วยเหลือได้เกิดแผ่นดินไหวแล้วอุ๊ยมาเอาบันไดหนีไฟ
ต้องอยู่ที่เดิม
<laughs> ทั้งปีกซ้ายปีกขวาฉันไปหมดอะไรเงี้ย นะ
แผ่นดินไหวเนี่ยจริงๆจริงๆ ตึกประเทศไทยที่สร้างหลังปีที่กฎหมายออกมาค่ะ
อา ก็จะรองรับ
บังคับให้รองรับได้ 7.5 ความแรง
อืม
7.5 อยู่แล้วอะค่ะซึ่งจริง
อืม
รอบที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยได้รับผลกระทบไม่ถึง
ไม่ถึง7.5
ใช่คือมัน 8.2 ที่จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวซึ่งอยู่ที่พม่าแรงกระทบสั่นสะเทือนที่บ้านไทยมันเหลือประมาณ
อา
4-5 เองอะ ซึ่งจริงๆต้องวิ่งแต่เนื่องจากเราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันจะมีเหตุนี้เราก็เลย
อืม ค่ะ
วิ่ง
เราก็เลยวิ่ง <chuckles> คุณหมอและสมมติว่าเรามีเด็กเล็กเนี่ยเราจะสอนเด็กเล็กเนี่ยให้รับมือยังไงได้บ้างคะ
ใช่ เด็กเล็กขนาดไหนคะ
เด็กเล็กประมาณ5-6 ขวบแบบว่าปหนึ่งอะปหนึ่งแล้วกัน
คือปกติเด็กป.1 เนี่ยเขาอาจจะยังคือเด็กที่จะเริ่มรู้จักผิดชอบชั่วดีถูกผิดเนี่ยน่าจะป
ค่ะ เออ
.3 ขึ้นไป
ค่ะ
เพราะถ้าน้อยกว่าป.3 เนี่ยเขาจะแนะนำให้ต้องอยู่ติดผู้ใหญ่ตลอดค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าในบางประเทศอย่างญี่ปุ่นเขาจะมีสอน เรื่องเหล่านี้อยู่แล้วเพราะเขาเกิดบ่อยเขาก็จะมีสอนในโรงเรียนว่าเด็กต้องวิ่งยังไงถ้าเกิดเหตุแผ่นดินไหวให้หลบใต้โต๊ะโต๊ะไหนบ้างลักษณะโต๊ะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมีการสอนเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ อื
เพราะ
ม
เด็กก็ต้องอยู่มักจะอยู่ที่โรงเรียนถ้าเป็นช่วงกลางวันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ส่วนกลางคืนก็ถ้าอายุน้อยกว่าป.3 ป.3 น่าจะ
คุณแม่ก็ต้องกระเตงไปแหละ
แต่ใช่ใช่ต้องอยู่กับผู้ใหญ่ตลอด
ค่ะ เออ ค่ะคุณหมอคำถามสุดท้ายก่อนที่เวลาจะหมดนะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราอยู่ในคอนโดเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าการซ้อมอพยพอะไรเงี้ยถ้าเราอยู่บ้านเดี่ยวๆเนี่ยเราควรจะซ้อมบ่อยขนาดไหนแล้วก็ควรจะซ้อมด้วยไหมคะ
บ้านเดี่ยว
อา
บ้านเดี่ยวเรามักจะรู้เส้นทางของตัวเองว่าทางคือทางออกนะคะ
ค่ะ
ก็คิดว่าไม่ได้ต้องซ้อมแต่ทุกคนต้องรู้
อาค่ะ
แผน
อืม
รู้เส้นทางรู้ว่ากระเป๋าอยู่ตรงค่ะ
ค่ะ
ค่ะทุกคนต้องรู้พร้อมกันแล้วก็แบบที่ชัดเจนถ้าซึ่งปกติอะค่ะในสังคมประเทศไทยในช่วงกลางวันเนี่ยมักจะไม่มี คนทำงานอยู่มักจะเป็นผู้สูงอายุอยู่บ้าน
อะฮะ มีผู้สูงอายุอืม
ใช่เราต้องแบ่งแผนเป็นกลางวันแบบหนึ่งกลางคืนแบบหนึ่งค่ะเท่านั้นเอง
อาแล้วก็อย่าลืมเกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋าฉุกเฉินเนี่ยต้องรู้กันทั่วบ้านว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยบางคนเนี่ยประตูบ้านนะคะกุญแจประตูบ้านเนี่ยจะรู้แค่คนสองคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้มันต้องรู้กันทุกคนเนาะว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อได้ความรู้เยอะเลยนะคะอย่าคิดว่าเมืองไทยเราไกลจากเหตุพวกนี้นะมันก็ไม่ไกลใช่ไหมคุณหมอเนาะ
ใช่ ใช่พี่ปุ้มเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า disaster is not if but when คือไม่ใช่ถ้าเกิดอะแต่เป็นเมื่อไหร่จะเกิดเพราะฉะนั้นเราต้องพร้อม
อา ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณหมอเองมีเตรียมไหมฮะกระเป๋าฉุกเฉินเนี่ยค่ะ
ใช่ตั้งแต่เหตุแผ่นดินไหวนี่แหละค่ะ
อ๋อเตรียมแล้ว
คือ ในจบเรียนจบปีที่แล้วจากสวีเดนค่ะก็ไปรู้ว่าฟินแลนด์เขาเตรียมตลอดจริงๆสวีเดนก็ไม่มีคนเตรียมเลยนะคะเพราะว่าเป็นประเทศที่สงบมาก
อืม ค่ะ
ก็พอเกิดสงครามเนี่ยค่ะสวีเดนก็เพิ่งเริ่มเตรียมกันที่บ้านไหนก็กลับมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็มีค่ะเริ่มมี
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเราคนไทยเราก็ต้องเตรียมแล้วนะคะคุณหมอมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมคะ
ก็อยากฝากทุกท่านว่าเราอ่ะจะปลอดภัยคือสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราต้องปลอดภัย
ค่ะ
และ ดูแลคนอื่นได้ตอนนี้ทุกท่านที่ฟังมา 15-20 นาทีเนี่ยมีความรู้และเราจะทำให้ตัวปลอดภัยอย่างไรนะ
ค่ะ
สำคัญถ้าเรารู้เราต้องรักษาให้ปลอดภัยเพื่อที่จะไปดูแลคนอื่นได้และเตรียมกระเป๋าฉุกเฉินตามที่แนะนำไว้ในบ้านเช็คทุก6 เดือนแล้วก็มีลิสต์รายการแนะนำตามที่บอก
ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยได้ความรู้เยอะเลยนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงภัทรานิษฐ์
เท่านี้ละ
ภัทรพรเจริญค่ะคุณหมอรักษาการผู้อำนวยการศูนย์แพทย์ภัยพิบัติและฉุกเฉินเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงได้คุยกันอีกนะคะคุณหมอ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะเจอกันใหม่วันศุกร์หน้ากับช่วงของสุขภาพดีมีสุขค่ะ
สุขภาพดีมีสุขกับ สวพ FM91 สนับสนุนช่วงโดยเวลาเปลี่ยนแต่เราไม่เคยสามแม่ครัวคุณภาพที่เราไม่เคยเปลี่ยนสามแม่ครัวผูกพันอยู่คู่คนไทย
ถนนสายร้อนสุดยอดรถ